หลิงซานต้าโฟ
尊敬的各位游客，请您有序进香，留意香烛，小心烫伤人和衣。小动物，请勿投喂。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดหลิงซาน หรือว่าภาษาจีนเรียกว่าหลิงซานต้าฝอนะคะ วัดพระใหญ่หลิงซานนี่เองนะคะ อยู่ที่มณฑลเจียงซู อู่ซี ประเทศจีน ห่างจากเซี่ยงไฮ้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่านั่งรถมา แต่ถ้าเกิดว่านั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง แล้วก็นั่งแท็กซี่มาต่ออีก 1 ชั่วโมงเช่นกัน ซึ่งเหมารถมาเหมียวคิดว่าสะดวกสบายกว่านะคะ ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่คนละ 210 หยวนสำหรับราคาตั๋วธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าวัดนี้มีความสำคัญยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ซื้อตั๋วสำหรับนั่งรถนะคะ ไปส่งตามจุดต่างๆเนี่ยจะอยู่ราคา 40 หยวนไปกลับสามารถหยุดได้ทุก drop เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงจุดต่างๆกัน
区出口，请向左走，为避免车辆出现拥堵，
อันนี้เขาเรียกว่าบ่อสำหรับชำระ ล้างร่างกายก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระด้านในนะคะ
请您提前扫码缴纳停车费，祝您如来如愿。
ใครนะคะที่มาที่นี่สามารถมาล้างมือก่อนได้เลย
尊敬的各位游客，景区出口请向左走，为避免车辆出现拥堵，请您。
ด้านหลังของเรานะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ข้างหลังกันนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 20 กว่า drop ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีเวลาก็ไม่ต้องเช่ารถแบบเหมียวก็ได้นะคะ แล้วก็เดินดูตามจุดต่างๆ ดูตามวิวต่างๆได้เลย แล้วก็ที่เนี่ยก็มีการแสดงด้วยนะคะ เราจะมีการแสดงกันตอนประมาณ 4 โมงของวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะเก็บได้ครบทุกจุดกันไหมไปกัน ก่อนที่เราจะเดินข้ามเข้าไปนะคะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ เรียกว่ารอยเท้าพระพุทธเจ้านะคะ หรือว่าฝอจูฐาน
尊敬的各位游客，上下楼梯时请
公元前6世纪中叶，
听保持
在中国并列为世界四。
欢迎来到灵山圣境，为关爱小动物，请勿投喂自带食物。广场北侧有歌石请购处。
ก็ตรงนี้นะคะ เราเดินเข้ามาเนี่ยใกล้ใกล้ตัวแล้วเนี่ยข้างในสามารถไหว้ทั้งหมด 4 จุดได้นะคะ แล้วก็แต่ละจุดหรือว่าเราจะซื้อธูปเนี่ยเพื่อจะไปไหว้ข้างในใครนะคะ จะไหว้ด้วยมือเปล่าก็ได้หรือว่าซื้อธูปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทั่วไปจะอยู่ที่ชุดละ60 หยวน แล้วก็จะมีคำแปลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หรือว่าเรื่องของความเฉลียวฉลาด หรือว่าเรื่องของ อะไรนะเงินทองร่ำรวย หรือว่าอยากให้ที่บ้านเนี่ยมีความสุขตลอดปีก็คือสามารถเลือกได้เดี๋ยวเหมียวจะเขียนคำแปลไว้ให้ของแต่ละอันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเลือกไป1ชุด แล้วก็มีเทียนขายด้วยนะ เทียนก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อันไหนไปบ้าง อันนี้1เซตที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาทั้งหมด4เซตเราก็จะได้เป็นทั้งธูป ขนาดใหญ่ แล้วก็มีเทียนใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปไหว้ด้านในกันนะคะ ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันไปกันเถอะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือจุดที่เป็นหลิงซานต้าฝอตัวจริงตัวตึงเลยนะคะ เพราะว่า รูปใหญ่มากแล้วก็เหลือธูปแล้วก็เทียนชุดสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปไหว้ข้างบนกันจะบอกว่าข้างบนสง่าแล้วก็สวยแล้วก็มีความขลังแบบ ขลังมากจริงๆทุกคนเราไปไหว้ข้างบนกัน
尊敬的各位游客，请您有序进香，留意香烛，小心烫伤人和衣物。小心烫伤人和衣物。
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาที่นี่นะคะ ก็
尊敬的各位游客，请您有序进香，
แนะนำนะคะ ให้เตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีๆ เพราะว่าอย่างที่เหมียวแนะนำไปก็มีอยู่หลายวิธีอย่างเช่นเหมารถจากเซี่ยงไฮ้มาเลยนะคะนั่งมา
留意香烛，小心烫伤人和衣物。尊敬的各位游客，请您有序进香，留意香烛，小心烫伤人和衣物。
2 ชั่วโมง หรือว่าถ้ามากันไม่เยอะคนนะคะก็ นั่งรถไฟความเร็วสูงมาได้แล้วก็เรียกแท็กซี่ต่อมาที่นี่อีก1 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าที่เนี่ยเขาก็จะมีรถบริการ
尊敬的各位游客，请您有序进香，
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เที่ยว survey รอบๆทุก
留意香烛，小心烫伤人和衣物。
ๆจุดนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เหมียวแนะนำให้คนไทยมาที่นี่นะคะ
尊敬的各位游客，请您有序进香，留意香烛，小心烫伤人和衣物。
เพราะเหมียวรู้สึกว่าที่เนี่ยสวยแล้วก็ มีอีกหลายคนนะคะ อยากมาแต่ว่ายังไม่ได้มานะคะ ถ้าเกิดว่าใคร
尊敬的各位游客，
ที่นับถือศาสนาพุทธแบบเหมียวนะคะก็
请您有序进香，留意香烛，小心烫伤人和衣物。
แนะนำนะคะใครนะคะที่เคยมาแล้วหรือว่า รู้สึกว่าอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเมืองจีนเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะไปก่อนละบ๊ายบาย
尊敬的各位游客，请您有序进香，留意。